เก้านาฬิกาแปดนาทีนะคะ คุณกำลังอยู่กับบ้านพระรามสี่และก็ซีพี่อาร์มค่ะอยู่กันเหมือนเดิมนะคะในในช่วงนี้หนุ่มๆกำลังซ้อมเต้นกันอยู่ข้างนอกนะ
ครับ อ้าว
แต่ว่าเรามีน้องสาวของเรานะคะที่แสดงความเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพมากๆเลยทีเดียวน้องเมย์ค่ะวันนี้น้องเมย์ก็อยู่กับเรา
อืม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มีหลายเมย์นะชื่อเมย์ที่แสดงว่าเป็นมงคลนะคะ
อัน
เอ้ยขอบคุณค่ะพี่ซี
อันนี้ทาปากแดงมาเลยนี่ดูลากบุญมาใช่ไหม
เมื่อกี้ตามน้องบอกเลยค่
ว้าย อ่า
นี่มัน character วุ้นเส้นเลย
ะ โอ้โห จริงเหรอ
โอ้
อ่า
คะพี่ ยังไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวกลับไปดูค่ะได้ค่ะ
ดูหน้าตาเขานางเอกอ่ะ โอ้
อ่ะนะครับ
วันนี้เดี๋ยวกลับไปดูเนาะ วันนี้หรือเปล่า
ค่ะ
น่าจะวันนี้นะอ่า
ใช่เออเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็แข็งแรงสดใสเหมือนเดิมแล้ว
เยี่ยม
ครับ
แล้วก็เอาเรื่องดีๆมาฝากนะคะ
เลยค่ะ
อย่างแรกก็คือในเรื่องของสีที่เราเอ่อมา
อืม
consult กันทุกวันนะคะสำหรับสีวันนี้เนี่ยค่ะที่ห้ามเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือสีชมพูค่ะ
อ่า สีชมพูห้ามเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่มีค่ะวันนี้ปลอดภัยทั้งคู่
สี สีบอกไม่มีโล่งเลยนะฮะดูสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเลย
พี่ซีสดใสเลย
นะฮะแล้วแล้วข้างในล่ะนะ
นะคะ แล้วก็
ข้างในสีชมพูหรือเปล่า
สีที่ดีข้างในสีชมพูนี้ดีอยู่แล
อ๋อ
อยู่
้ว
หัวใจหัวใจ
ในใจเอาเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้เราเน้นสีเสื้อนิดนึง
โอเค
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าสีที่ดีนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจถ้าสมมติวันนี้นะคะ
อืม ครับ
ใครอยากไปติดต่อพบผู้ใหญ่นะคะ แล้วอยากทำเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าอาจจะเหมือนกับมีเสน่ห์ทำให้ประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยนะคะ
อืม
ลองใส่สีส้ม สีแสดก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน
โอเค
แล้วก็เพิ่มนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองสีดำก็ถือว่าให้คุณเหมือนกันค่ะ
ว้าว
โอ้ยแต่สีน้องเมย์เลยนะวันนี้นะ
อ่า อันนี้เขาจัดมาให้เป๊ะเลยค่ะ
น่
โอเค
ใช่แล้ว
า
เลยนะ
ล่ะค่ะ แล้วเราก็มา consult ต่อในเรื่องของทิปที่เรานำมาฝาก
ได้เลยครับวันนี้พิเศษอะไรเอ่ย
นะคะ วันนี้พิเศษนะคะสำหรับคนที่คิดว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องของอาเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่าถือฤกษ์ยังไงก็ต้องเตือนนิดนึงนะคะ
อืม
ระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่สมพงษ์เฉพาะกับแค่บางบุคคลเท่านั้นถ้าเกิดว่าใครจะถือฤกษ์พิเศษเปิดร้านหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ อืม
พยายามให้ผู้รู้ปรึกษาก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปซีซัวเปิดนะคะ
อืม
แล้วก็คนที่เกิดปีลิงวันนี้นะคะ
ครับ
หรือปีวอกนะคะทำอะไรก็ตามวันนี้อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของภัยอันตราย หรือว่าในเรื่องของคำพูด หรือเรื่องวุ่นวายที่อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้นอื
อ๋อ เอามาเตือน
ม
ระวัง
นิด
กันเนาะ
ด้วยเนาะ
นึงค่ะเล็กๆน้อยๆเป็นประจำทุกวันอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการเตือนสติ
ครับผม อ่ะหรือ
ใช่ใช่
ค่ะ
ว่าถ้าวันนี้ก่อนยังไม่ได้เปิดก็ตรวจสอบในร้านให้เรียบร้อยก่อนว่ามันขาดตกบกพร่องอะไร
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แล้วค่อยมั่นใจก่อนแล้วค่อยเปิด
ถูกต้องค่ะถือว่าดีที่สุดค่ะ
โอเคได้ครับ
และเรามา consult กันเป็นทุกวันเลยนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการเงินกันเลยดีกว่า
ได้เลย ครับ
วันนี้นะคะสำหรับคนที่ต้องระวังปัญหาเงินเข้ามา ไม่ทันข้ามวัน
เงินเข้ามาแต่ไม่ทันข้ามวัน
ใช่ ใช่ค่ะอยู่ดีๆก็หายวับไปกระตา
อ้าวละสิ
ทำไมคะพี่ซี
ยังไงดี
เงินไม่
ลุ้นลุ้นลุ้นไง
เราอาจจะไม่เจอไง
อ่า
ค่ะ
คือเป็นเป็นโรคผู้หญิงอะเป็นโรคแบบว่าที่สามารถช้อปปิ้งได้แม้เปิดมือถืออะ
นี่ไงล่ะคะ
อ๋อ
เห็นไหมคะพี่อามเราอาจจะไม่ทันคิดแต่พี่ซีได้บอกมาแล้ว
จะช็อปออนไลน์ไปเรื่อยเรื่อย
มันหายแวบไปกับตาได้ค่ะนะคะ
อ่า
นั่นก็คือคนที่ต้องระวังนะคะ ก็คือว่าคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ
คือ วันเสาร์ครับ
คนที่เกิดปีกุลค่ะ
พี่กุล
และคนที่เกิดราศีเมษค่ะ
อ่
ค่ะ
ใครที่อยู่สามลักษณะนี้นะคะ
า
วันนี้ก็อย่างที่บอกมือถืออยู่ใกล้ตัวก็หายได้เหมือนกันใช่ไหมคะพี่ซี
ค่ะ เงินเงินอะไรนี่ก็นะคะ
แป๊ บเดียวหายหมด
สับจางได้
แต่ก็ต้องบอกก่อนค่ะปัญหาที่เงินหายนะคะอาจจะมาจากสาเหตุหนี้เก่าด้วยก็ได้อ่าเพราะฉะนั้นนะคะใครที่วันนี้เหมือนกับว่าดูแนวทางตัวเองแล้วอาจจะต้องเจอปัญหาแบบนี้ก็หนี้เก่าก็ใช้ไปค่ะแต่ส่วนหนึ่งขอให้คุณแบ่งเก็บด้วยเพราะบางคนอาจจะเพิ่งได้เงินเดือนมาใช่
อ่า
อืม
ไหมคะบางคนอาจจะได้ใกล้ๆไปปลายเดือนอะไรเงี้ยนะคะก็พยายามแบ่งไว้เพื่อที่จะให้กับคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวบ้างอย่างน้อยมันเป็นการเสียที่คุ้มค่าแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างรากฐานที่ดีในเรื่องของความเมตตาและความรับผิดชอบเป็นพื้นฐานให้คุณเจริญก้าวหน้าได้ด้วย
อืม อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเสียไปกับในเรื่องของที่อย่างที่บอกบางทีมันหลุดคนมันต้องหลุดเสียไปในเรื่องของสิ่งที่ไม่จำเป็น
อืม
อืม
นะคะเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเก็บมือถือค่ะพี่
ค่ะเออเนาะ อืม <laughs> เออ
อันนี้ต้องห้ามเปิดหน้าช้อปปิ้ง
อันนี้ปิด ไม่เป็นไรก็คือวันนี้สามลักษณะนี้ไม่ไม่แตะไม่
ไม่เจอ
ไม่โดน
เป็นไร
ใช่
ไม่โดนนะฮะคุณซีไม่โดน
<laughs> อะไรเซลล์อยู่ก็ยังซื้อได้
ถือว่าปลอดภัยค่ะแล้วมาต่อ
<laughs>
consult ในเรื่องของการงานกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะคนที่จะต้องเจอปัญหาเหมือนกับว่ามีเหตุในเรื่องของงานแทรกเข้ามาทำให้คุณต้องปรับต้องแก้ไขทำให้ตรงความต้องการของเจ้านายหรือผู้ใหญ่นะคะนะนั่นก็คือคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ
อ่ะ อืม ครับผม
ค่ะ
คนที่เกิดปีชวดค่ะ
ค่ะ
และคนที่เกิดราศีธนูค่ะ
โอ้โห
ต้องบอกก่อนว่าไม่เจอใช่ไหมคะเจอ
อืม
รัวๆเลย
<laughs> ใจเย็นค่ะ
เจอพี่ซีเจอปีชวดแล้วก็ราศีธนูใช่ไหมอ๋
อ่า
ค่ะใช่เ
อ่าใจเย็นนิด
อ
พราะซื้อพิจิกธนูไง
นึงค่ะ
เออ
อ่าคาบเกี่ยว
อืม
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันคือ
ระหว่างกันไม่เป็นไรค่ะเราถือว่าไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น
ค่ะ
อืม
เพราะว่าวันนี้นะคะอาจจะเป็นวันที่เหมือนกับว่ามีงานลักษณะที่เขาเหมือนกับได้รับมอบหมายเข้ามาแทรกเพิ่มเติมอะไร
เพิ่มเติมอีก
ครับ
เงี้ยค่ะทำให้พี่ซีอาจจะต้องเหมือนกับว่านั่งคิดนั่งกังวลหรือต้องจัดสรรเวลาก็คือไม่ได้อยู่กับที่ไม่เหมือนเดิมที่เราเคยเป็นปกติ
อืม
ค่
อาจจะมี
อาจจะเป็น
ะ
งานแบบพรีเซนเตอร์แทรกเข้ามา
แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็ดีนะคะ
โอ้จ้า
ไปเป็นพรีเซนเตอร์ความสวยความงามไปเป็นพรี
เอาเหรอคะ
นี่ไง
เซนเตอร์ด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มอ่า
นี่ไงล่ะคะพี่ยาม
ขอบคุณนะคะที่ช่วย
ห้าจี
บอกละ
ชงค่ะ
อะไรอย่างนี้นะ
ส่งออกนอกโลกเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะพี่ซีก็อย่างที่บอกว่ามีแทรกเข้ามาอาจจะทำให้เรากังวลหรือสับสนบ้างหรือวุ่นวายบ้างแต่ก็คือว่ามีเรื่องที่ดีเข้ามาเหมือนกัน
อ่ะ ครับ
ค่ะ
นะคะนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็คือว่าคนร่วมงานของเราก็สามารถช่วยเหลือเราแล้วก็ทำให้งานที่เราทำร่วมกันประสบความสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ
อืม ครับ
นี
อื่
โอเค
มแต่ก็อย่างที่บอกถึงแม้จะเจอเรื่องงานที่แทรกซ้อนเข้ามาแต่ผลสุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะพี่ซีไม่
อื
อ่า
ม
ได้ทำให้รู้สึกว่าจะต้องเป็นปัญหาเรื้อรังระยะยาว
เพื่อนร่วมงานดี
ใช่แล้ว
ซ้ายขวาเลย support ซึ่งกันและกัน
<laughs> นี่ไงคะ
อุ้ยเก่งนะเนี่ยโยงเข้าตัวเองได้ด้วยอ่ะ
อ้าวก็เขาบอก
อันนี้จริงอันนี้จริงบอกคุณผู้ชมจริง
เพื่อนร่วมงานดีอ่านะฮะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนเพราะเพื่อนร่วมงานนี่คือกำลังใจในการทำงานในเช้าวันนี้ของ
ถูกต้อง
อ่า
เรา
ค่ะปาดเหงื่อเลยอ่ะพี่ชายเรา
ว่า
<laughs> แล้วเรามาต่อ consult ในเรื่องของความรักกันเลย
เซล
ความรักกัน
ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
บ้างครับ
วันนี้นะคะคนที่ต้องระวังปัญหานะคะเกี่ยวกับการที่เราต้องไปแก้ไขปัญหาต่างๆแทนคนรักไปซะทุกเรื่องจน
โอ้
น่าเหนื่อยใจ
นะ
อ๋อ
นิดนึงนะคะวันนี้นะคะนั่นก็คือคนที่เกิดวันพุธค่ะ
วันพุธค่ะ
คนที่เกิดปีจอค่ะ
อ้าว ปีจอ
ครับ
และคนที่เกิดราศีมังกรค่ะ
อืม
ต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วสามลักษณะนี้นะคะวันนี้นะคะอาจจะเป็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อดทนเป็นคนที่ดูเป็นผู้นำอยู่แล้วแต่พื้นฐานหลักๆของคุณก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่พออ้อนมากๆก็จะดูใจอ่อนอ่าใจอ่อนง่
ค่ะ โอ้ ขี้ใจ อ่อนเหรอแอบคิดใจอ่อน
ประมาณนี้ค่ะ พอขอลองนิดนึงปุ๊บอาจจะเกิดความรู้สึกใจอ่อน เพราะฉะนั้นใครที่อยู่สามลักษณะนี้นะคะ วันนี้ถ้าสมมติว่าเอ่อกับคู่รักของคุณ
ค่ะ
อืม
นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่รักพี่อาร์ไม่ต้องเครียด
ครับ
เออนี่ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
นะคะ
อะไรครับ
คะ
วันพุธวันพุธ
วันพุธวันพุธ
ไม่มีพิรุธเลยนะคะ
เออไม่รู้เลย
ทำหน้ากุ้มกลิ่ม
ใช่ค่ะต้องบอกโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเขาเริ่มมีปัญหาเราอย่าเพิ่งเข้าไปเหมือนกับว่าช่วยเขาทันทีทันใดต้องลองหัดให้เขาได้ลองปรับปรุงได้ลองแก้ไขด้วยตัวเองก่อน
อืม
เพราะนั่นหมายความว่าเขาได้เรียนรู้บ้าง แต่ถ้าสมมุติว่าเราเห็นปุ๊บต้องรีบเข้าไปช่วยละไม่ได้ละมันจะ
เออ
อืม
กลายเป็นว่าเผลอๆนะคะ กลายเป็นทั้งทำร้ายตัวเขาแล้วก็ตัวเราไปในในขณะเดียวกันด้วยเพราะว่านั่นหมายความว่าเขาจะเคยชินกับสิ่งที่คุณต้องทำให้เขาคุณต้องแก้ให้เขาอ่า
อืม อ่า
อืม
มันกลายเป็นว่าความรักของเราก็อาจจะดูฝืดๆหนืดๆอึดอัดบ้างเป็นแบบนี้นี่เอง
นี่คือถ้ามีก็ต้องระวังเอาไว้
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ฝืดเนิร์ดเลยเหรอ
อ่าคือคือคล้ายกับคล้ายๆเลี้ยงเด็กใช่ไหมคือต้องปล่อยให้เขาลองหัดเดินเองล้มเอง
ใช่แล้ว อ่ะคล้ายๆกันเลย ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
เพราะถ้าเราไปอุ้มเขาตลอดเขาก็จะเดินไม่เป็น
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเราอาจจะต้องให้เขาได้เรียนรู้ด้วยวิธีธรรมชาติของเขาบ้างมิฉะนั้นบางที่เขาอาจจะกลายเป็นเห็นความใส่ใจของเราเนี่ยกลายเป็นเรื่องเบสิกกลายเป็นเรื่องที่แบบอ่ะได้อีกแล้วชินละไม่เห็นความสำคัญก็ได้อืม
นะฮะ นี แปลว่าวันนี้น้องเมย์ นะฮะบอกเลยว่าถ้าคุณมีแฟนนะครับแล้วแฟนคุณขอให้ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้งดบอกไปเลย
ค่ะ
น้องเมย์บอกว่าให้เธอ
ลองทำก่อนนะ
ฝึกเองจ้ะ
พูดดีๆนะคะบางทีอาจจะเจอพายุได้นะ
ทำไมโหดจัง
อ่า
ตอนนี้มีไหม
นี่พี่ทำเพราะพี่รักนะจ๊ะอะไรอย่างนี้นะ กลับเองนะลูกอะไร
พี่ค่ะ
เขาเป็นคนชอบตีความเนอะ
เงี้ย เออ
ต้องให้เขาใช้คำพูดดีๆด้วยค่ะเจอแบบนี้ไปนี่ถ้าทะเลาะกลับมานี่ห้ามโทษหนูนะคะ
เออเออ
อุ้ยมันมีเรื่องนึงไงที่เขาบอกว่าเป็นคู่สามีภรรยา
อ่า
ภรรยาเนี่ยตาบอดนะฮะสามีก็ไปส่งภรรยาทุกวันทุกวันทุกวัน
อ่า ค่ะ
วันหนึ่งเขาก็บอกกับภรรยาว่าคุณผมว่าคุณน่ะต้อง ไปเองแล้วแหละก็ให้ขึ้นรถเมล์ไปเองนะฮะ ซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็เสียใจมากก็ร้องไห้ทุกวันเลยก็ ก็ขึ้นรถเมล์ไปลงที่เดิมทุกวันทุกวัน
เออ
วันหนึ่งขากลับครับสามเดือนผ่านไปคุณคนขับก็บอกว่าคุณผู้หญิงครับคุณเนี่ยน่ารักมากเลยคุณโชคดีมากเลยนะ
เออ
ผู้หญิงก็บอกว่าโชคดีอะไรคะเนี่ยแฟนเนี่ยให้มาขึ้นรถเมล์ไปกลับเองมาสามเดือนแล้วเขาบอกว่าก็ทุกวันก่อนขึ้นรถเมล์นะฮะโอ้โหพูดแล้วน้ำตาจะไหล
ใช่ค่ะ
แฟนคุณเนี่ยจะขึ้นมารอก่อน
โอ้
แล้วนั่งไปกับคุณข้างหลังคุณจนคุณลง
โห
ทุกวันโอ้โห
นี่ไงล่ะ
น่ารักว่ะ
นะ
ซาบซึ้งอ่ะ
คือแบบต้องทำใจร้ายแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแคร์เขา
เป็นห่วงใช่แล้วล่ะ
แอบดูแล เงี้ย
เออเนอะ
ค่ะอย่างที่บอกวิธีนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะอย่างน้อยเราก็เห็นว่าเออเขายังสามารถแบบดูแลตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่าถึงแม้สิ่งที่เขามองไม่เห็นแต่เขาก็น่าจะมีไออุ่นดีๆที่คอยคุ้มครองอยู่รอบข้างแล้วยิ่งเขามารู้เขายิ่งซาบซึ้งอ่ะพี่ซีห้ามร้องไห้ค่ะ
แหม อืม ใช่ เออเออเนี่ย เจอแล้วก็นะเออ
ใช่เรื่องดีๆก็มีเหมือนกันเราบอกแล้วนะคะอาจจะทนอดทนเกี่ยวกับเรื่องของความแบบว่าเออเอาแต่ใจของเขานะคะแต่เรื่องดีๆก็คือโชคดีในเรื่องของการที่ว่าจะ
ครับ อืมอืม
อืม
คนที่มีธุรกิจนะคะทำอะไรวันนี้นะคะผลที่เราคาดคะเนหรือคาดหวังไว้เนี่ยค่อนข้างได้ดั่งใจเพราะว่าจะเป็นไปแนวทางที่คุณวางไว้และรู้สึกว่าเหมือนกับมีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้น
ครับ
อืมเมื่อวานน้องเมย์บอกว่าพี่อาร์มีแนวโน้มจะอะไรนะ
อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ
จะเจอจะเจอสาวสาวตั้งตารอคอยทั้งวันเลย
อ๋อ เจอแต่คุณพ่อเมื่อวาน
คุณพ่ออันนี้
<laughs> คุณพ่อมาจากราชบุรีเจอแต่คุณพ่อนะฮะเมื่อวาน
จริงเหรอไม่ยอมออกไปข้างนอกไงเจอคุณพ่อก็เลยไม่เจอ
ค่ะ อันนี้ก็ขึ้น ดวงส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะ
ใช่แล้วค่ะแต่อย่างที่บอกว่าเวลานะคะยังไม่เคยหยุดเลยเพราะฉะนั้นชีวิตเราที่จะเจอใครแต่ละวินาทีเนี่ย
อืม
มันก็มีในระเขาเรียกว่ารอบจังหวะที่จะกลับมาเจอกันได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าเราเป็นคนที่ใส่ใจกับทุกๆเรื่องใส่ใจเวลาใส่ใจคนรอบตัว
นี่ ครับ อืม
รับรองได้เลยค่ะว่าสิ่งดีๆจะอบอวลอยู่รอบตัวคุณเจอช้าแต่อาจจะเจ่อที่ดี
นี
ขนลุกเลยอ่ะ
กว่า
โอ้โหน้องเม
คือ
อาจจะเป็นอย่าง
ย์
คนเราเนี่ยเจ้อคนเป็นล้านคนอยู่ที่ว่าเราจะหยุดทักหรือว่าคุยกับใครสักคนหรือเปล่า
นี้ก็ได ใช่ค่ะ น
นี่
นะฮะ
ี่
อ่ะ ปล่อยเข้าไป
วันนี้มา
นะ
สังคม
แบบไหนกันเนี่ยน้องงงแล้ว
อ่ะนี่คือเรื่องราวที่น้องเมย์นำมาฝากกันในวันนี้นะครับไม่ว่าเป็นการเงินการงานความรัก
ค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงทริปดีๆวันนี้ถ้าใครจะเปิดร้านเบรกไว้ก่อน
ค่ะ ต้อง ใช่แล้วค่ะดูก่อนค่ะ
ดูให้พร้อมก่อนแล้วค่อยเปิด
ค่ะเอาเป็นว่าดีใจนะน้องเมย์กลับมาสุขภาพดีเลยนะคะแหมทำงานหนักมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพื่อ Banpraram4 ค่ะ
แต่ว่าก็ยังอยู่ consult กันทุกๆคนให้ทุกคนสบายใจ
ครับ
ขอบคุณน้องเมย์มากค่ะ
สวัสดีครับอ่ะ
ค่ะ สดใสมากๆเลยทีเดียวนะคะ เอาละในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะพักสักครู่หนึ่งแต่ช่วงหน้า
พักสักครู่หนึ่งก่อน
<laughs> จะมีเรื่องเกี่ยวกับ
หนุ่มๆอ่า
หนุ่มๆซึ่งมีซิงเกิลใหม่ที่ทำให้หลายคนออกสเต็ปได้ในตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวสักครู่เดียวค่ะ เต้น